ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพาทำวิธีไล่ ขอบกระจกนะคะ อันนี้ติดกล้องฟิล์มนิรภัยกระจกแล้วขอบตรงนี้มันลอยขึ้นนะ เนี่ยค่ะ นิดเดียวแค่ตรงนี้เอง ไล่อากาศยังไงแล้วก็ไม่ออกนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำยากันขอบลอยค่ะ อันนี้ ร้านค้าแถมมาตอนที่เราซื้อกระจก นิรภัย เขาจะแถมตัวนี้มาให้ มีพู่กันเล็กด้วย เขาเรียกว่าน้ำยากันขอบลอยค่ะ นี่นะ กันขอบนิรภัยลอย เรามาเริ่มใช้งานกันค่ะ อันดับแรก ตัดน้ำยาลงใน ฝาขวดน้ำนะคะ อากะเราใช้แค่นิดเดียวค่ะ เราไม่ตักเยอะ แล้วก็ใช้พู่กันเล็กนะ ตัวนี้ค่ะ ร้านจะแถมพู่กันเล็กมาด้วย พู่กันเล็กจุ่มนะ จุ่มค่ะ จุ่มเบาๆ แล้วก็ทาลงไปตรงขอบที่ลอยนะคะ ตรงนี้นะ ลองทาลงไปค่ะ ของเรามันจะอยู่ด้านใน ตอนที่เราทาเนี่ย เดี๋ยวน้ำยามันจะซึมเข้าไปนะคะ ทาแล้วพยายามไล่น้ำยาให้มันซึมเข้าไปข้างในค่ะ ตอนนี้น้ำยาเริ่มจะซึมเข้าไปเยอะแล้วนะ ถ้าไม่ซึมเข้าก็ เหมือนใช้ พยายามดันดันให้อากาศออกนะคะ แล้วก็ให้น้ำยาเข้าไปแทน ถูถูวนๆค่ะ เดี๋ยวให้น้ำยาซึมเข้าไปแทน ตรงตอนนี้ตอนขอบตรงขอบที่ลอยเนี่ย เริ่มจะน้อยลงแล้วนะคะ ตรงขอบที่ลอยเริ่มจะน้อยลงละ
เบ๊มันมีปืนได้แบบ
อืมดีมีลูกชายตัวเล็กค่ะ จะวิ่งไปวิ่งมาทั่วบ้านแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราลองไล่อากาศอีกรอบนึงค่ะ ถูๆนะ ให้ตัวน้ำยากันรอยเนี่ยมันเข้าไปแทนแบบฟองอากาศ ต้องพยายามมากกว่านี้อีกนิดนึง เหมือนน้ำยายังซึมไปไม่ถึง
พี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช้าต่อ เอ๊ะมีต้องทำการรัวๆ เอ๊ะมีต้องทำรัวๆเดี๋ยวต้องทำรัวๆนะ เพราะว่าคนนี้ที่โจรนะ ที่โจร
ต้องง้างขึ้นนะคะ น้ำยาเข้าไปไม่ถึงค่ะ ถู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 วนนะคะไล่อากาศออกมาค่ะ น้ำยาเข้าไปแทน